เกมอะไรวะห้ามนอน ไหนเข้าไปดูซิ เข้าด้วยซิมันเต็มแล้วเหรอ อ้าว โอเค โอเค สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเกมที่ชื่อว่าห้ามนอนเนาะ หรือว่า Don't Sleep นะคะ ไม่รู้ว่าเกมมันเป็นแบบไหนเนาะ เดี๋ยวเราเข้าไปเล่นกับเขาด้วย โอเค วันนี้แม่แต่งตัวหน้าตาเฉี่ยวนิดนึงนะคะ ซื้อชุดใหม่มาเจ็ด เจ็ด Robux เอง สวยอยู่นะ โอเค ไม่ได้แต่งแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีแนวแบบว่าฮาวายฮาเวยกับเขาเลยเนาะ มีแต่แบบแนวน่ารักคิคุ วันนี้ก็มาแบบเปรี้ยวๆนิดนึง เอามาสู้กับผี นะคะ เฮ้ย เราลงลิฟต์เหรอเนี่ย เอา เอ้ย ยังไงเนาะ ห้ามนอนนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อ๋อ เหมือนแบบนี้เคยเล่นเลยนะเนี่ย อ้าว แล้วฉันวิ่งไปทำไมทางนั้นน่ะ ตื่นเถิด พวกคุณหลับไปนานแล้วเกินนะ มีบางคนทำเครื่องความร้อนไว้ ตอนนี้มันพังแล้ว ยังไงเอ่ย เพราะเราต้องซ่อมมันนะ ไม่งั้นเราจะแข็งข้ามคืนแน่ๆเลย โอเค เราจะทำยังไงอะ หาแบตเตอรี่รอบบ้านเหรอ โอเค เจอแล้วแบตเตอรี่ อ่ะ เราต้องเดินเก็บใช่ไหม อ๋อ เราสามารถติ๊กๆได้ด้วย อ้าว กดไม่ได้ เราต้องหาแบตเตอรี่กี่อันเนี่ย โอ้ ทำไม ทำไมคนไปไหนหมดวะ อืม แล้วเหลืออีกกี่อันน่ะ แล้วเหลืออีกหนึ่งอันนะ มันอยู่ที่ไหนวะ มันกดไม่ได้ค่ะ เนี่ย มันกดไม่ได้เลย อีกอันนึงอยู่ที่ไหน ออกมาเดี๋ยวนี้ เออ มีใครเห็นไหมเนาะ มันหายไปอันนึงจริงๆนะคะเนี่ย ไม่มีใครหาเจอเลย หรือว่ามันอยู่นอกบ้านกันแน่ มีใครเห็นไหมอะ อะไรอะ นั่นคือของทั้งหมดของพวกเราเหรอ ขอบคุณนะ ฉันจะออกไปข้างนอกเพื่อไปซ่อมเครื่องไฟฟ้านะ อยู่ในบ้านนะ เราทุบได้ด้วยเหรอ โอเค แล้วเหลือกันกี่คนเองเนี่ย หนึ่ง สอง สาม เหมือนจะอยู่กันแค่ห้าคน อ้าว เกิดอหย่างขึ้นเนี่ย สามทุ่มสามสิบนะคะ ไม่ใช่เก้าโมงเช้านะ สามทุ่มสามสิบ สามสิบนาทีต่อมา คุณได้ยินเสียงกรีดร้องจากข้างนอก เกิดอะไรขึ้นเนี่ย แล้วคนนั้นที่ชื่อโซ่เขาเป็นอะไรอะ เหมือนเขากำลังเจ็บปวดหรือเปล่า ไปตรวจดูกันเถอะ โอเค ประตูเปิดแล้วรีบไปเถอะ โอ้ มืดมากเลยนะเนี่ย โอ๊ย ทำไมอะ มันกระจัดกระจายอย่างเงี้ย ต้องโดดก่อนนะคะ เพราะว่าห้ามนอนเนาะ ฉันไม่รู้แต่เขียนว่าห้ามนอน อ่านโน้ตเท่ากับ ก็อ่านแล้วเนี่ย ดูเหมือนว่า เข้าไปข้างในเถอะ รู้สึกไม่ค่อยดีเลย เข้ามาเถอะทุกคน สี่ทุ่มครึ่งแล้วนะคะ คุณรู้สึกเหนื่อย เอา ทำไมมันมีแต่เสียงกรีดร้องโวยวายตลอดเวลาเลยเด็กๆ แต่เจ้าตัวโน้ตที่มันส่งมามันทำให้เราตื่น โอ้ยฉันเหนื่อยมากเลยเพื่อเกิดอะไรขึ้นนะเนี่ยกับโซ่เนี่ย ฉันกลัวจะนอนไม่หลับ อ๋อ ฉันกลัวที่จะนอนหลับนะคะ เหมือนประมาณว่ารอเพื่อนจนง่วงจนแบบกลัวเผลอหลับเลยอย่างเงี้ย แต่ก็เป็นห่วงเพื่อนอยู่ โอเค ไปนอน ว่าซั่น ไปนอนค่ะ ไปนอนทุกคนต้องนอนนะคะ โอเค แต่ แต่ว่าเราก็คิดถึงเพื่อนอยู่ แต่เราก็อยากนอนอยู่ เพื่อนบางคนก็ละเมอด้วยนะคะ แย่เลย ฉันบอกว่า อย่า นอนหลับ เอ้า ทำไมล่ะนอนไม่ได้หรอ ใครเป็นคนเขียนโน้ตอันนั้นกันนะ เกิดอะไรขึ้นกับไฟเนี่ย ทุกคนตื่นเถอะ เหมือนมีอะไรไหม้หรือเปล่าก็ไม่รู้อะทุกคน ว้าย ตัวอะไรอะ มันตัวอะไร โอ๊ย เป็นปีศาจเหรอเนี่ย ตายแล้ว มันเข้ามาแล้วดิทุกคน โอ๊ย ฉันไม่กล้าตื่นเลยอะ รีบวิ่งหนีจากสัตว์ร้ายเหรอ แล้วทำไงอะ วิ่งหนีเท่ากับ โอเควิ่งหนีก็วิ่งหนี เขาให้เราแค่วิ่งหนีใช่ไหมล่ะ ไม่ได้ให้เราสู้ใช่ปะ อ้าว เอาชีวิตรอดจากการโจมตีของสัตว์ร้าย โอเคเขาไม่ให้เราสู้นะคะ ให้เราวิ่งหนีเนาะ โอเค เราต้องเอาชีวิตรอด ไม่รู้ว่าใช้กี่นาทีนะ โอ้ยอย่างนั้นมันลากผีมาแล้ว โอ้ยมีคนโดนกินเข้าไปแล้วดิ โอ้ยตายแล้ว เราเรียนหน้าตายแล้ว โอ้ยโอ้ยมันอยู่ทางไหนเนี่ยอ้ายมันอยู่ทางนี้ มันอยู่ทางนี้ระวังนะ ทุกคน เธอระวังมันอยู่ตรงนั้น อย่า อ้า เพื่อนตายหมดแล้วดิทุกคน เอาไงดีวะเนี่ย แต่ว่าเลือดก็ลดไปนิดนึง เราไม่มีทางเลือกเลยอะ ทำไงดี อ้ามันบุกมาทางนี้แล้ว โอ๊ยช่วยด้วย โอ๊ยประตูลับเปิดแล้วเหรอ มันขึ้นไปข้างบนแล้วอ่ะ โอ้ยดูเหมือนว่าอะไรสักอย่างหนึ่งเดี๋ยวรอมันแปลก่อน มันอยู่ในห้องใช่ตันหลังคา มันอยู่ใต้ห้องชั้นหลังคาต้องทำไงเอ่ย เราต้อง ออกไปจากที่นี่เหรอ เราควรจะดูจากลอบส์นะว่าเราว่า monster ทำอะไรอยู่แต่เราจะดูยังไงวะ ดูไม่ได้เราออกไปจากที่นี่กันเถอะ เขาวงกตข้าวโพด ลอบไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันคืออะไรนะคะ เอาไปไม่ได้ด้วย โอ้ยเราต้อง ซ่อมบันไดเหรอ มันแตกหักซะแล้วอะเด้อ โอเค เราต้องซ่อมนะ เออ สร้างอันใหม่ไปเลย โอเค โอ้โห เราสร้างเป็นเวลาจำกัดมากเลยนะเนี่ย เอาดีๆ แล้วสร้างคนเดียวเนี่ยนะ มันจะไปทันอะไรเนี่ย ตายแล้วมันไม่ทันหรอก ทุกคนตายหมดแล้วอะไม่มีใครอยู่ด้วยเลย ฉันอาจจะต้องตายด้วย โอเค รีบปีนไปกันเถอะ ปีนแล้วจ้ะ ปีนแล้ว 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 เราปีนขึ้นมาบนหลังคาเลย <laughs> ปีศาจทำอะไรเราไม่ได้หรอก monster อยู่ที่ไหนอะไม่เห็นมีเลย โอ้ยนี่ไง มันอยู่เนี่ย มันติดโน้ตว่าอะไรอะ ภาพ วาด ข้าวโพด มันบอกว่าเขาวงกตข้าวโพดเหรอ พวกเราไม่ไม่มีทางเลือกแล้วอะดิ ตรวจสอบเขาวงกตข้าวโพดกันเถอะ โอเค โอ้ยตายแล้วมันยังไม่ทันไรเลยอะ มันนับเวลาไวเกินไปไหมอะ โอ้ยระมัดระวังด้วยนะเนี่ย ดูสิ มีแม่น้ำอยู่แค่นี้เอง เราต้องผ่านตรงนี้ไปนะคะ เพื่อตามหาโซ่เนาะ เราไม่มีทางเลือกต้องกระโดดข้ามอย่างเดียวอะเด้อ โอเค ก็ดีอยู่นะที่ให้เวลาที่ให้เวลาเดี๋ยวนะ ทำไมมันเหนือนจะโดดไม่ขึ้นเลยวะเนี่ย เอาดีๆ เมื่อกี้เกือบหล่นลงไปแล้วนะนะก้าวแรกเมื่อกี้ โอ้ยตายแล้ว โอ้ยนางโซ่อยู่ไหนวะเนี่ย ฉันมาถึงแล้วนะนางโซ่ เดี๋ยวนะต้องดูวี่แววก่อน มันมีแสงอยู่ตรงนู้นด้วยอะ เหมือนเป็นเขาวงกตให้เราวิ่งหนีผีอะ คิดว่านะ <coughs> มันคิดว่ามันต้องให้เราวิ่งหนีผีแน่ๆเลยอะ มีห้องชั้นใต้ดินด้วยเหรอ เข้าความเสี่ยงของคุณเอง เรามั่นใจกับเรื่องนี้ไหม มันก็ต้องไปอ่ะ The show must go on อ่ะ เราก็ต้องเข้าอยู่ดีอ่ะ เราต้องหาโซ่อยู่ใกล้กันเถอะ Find the end mask เหรอ อันนี้คือใครอ่ะ โอ๊ย เราบาดเจ็บจากการเหยียบได้ด้วยเหรอเนี่ย เอาดีๆ เอาแล้วก็ปีนขึ้นได้เหรอ เออแล้วก็ปีนขึ้นได้ปะ เออแล้วมันไปจบที่ตรงไหนวะเนี่ย หรือว่าโซ่อาจจะโดน บูชายัญก็ได้นะเนี่ย เอาดีๆ ใช่ไหม อะไรอะ Check the basement แล้วต้องลงไปชั้นใต้ดิน เออ หุ่นไล่กาเหรอ โอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ มันมีโน้ตเขียนตรงนั้นด้วย มันบอกว่า เช็คชั้นใต้ดินก่อน อาจจะมีโซ่อยู่ที่นั่นก็ได้นะ ตายแล้ว อืม ผีมันอยู่ในบ้านมันออกมาแล้วดือ ผีมันกำลังจะออกมาแล้ว อ๋อไม่ใช่ ผีมันกำลัง ผีมันออกมาจากใต้หลังคาแล้ว ซ่อนในโรงเก็บรถเหรอ โรงเก็บรถอยู่ไหนอะ โอเค มันจะออกมาแล้วอะทุกคน โอเค น่ากลัวจังเลยอะ เราทำเสียงรบกวนไม่ได้ด้วย ต้องจุๆนะ เหมือนว่ามันจะไม่เห็นเรา โอเค รีบออกไปที่กองไม้เหรอ วิ่งไปนะ โอเค เลี้ยวเข้าเหรอ เตรียมพร้อมแล้ว ไปเถอะ กองไม้ไหนวะ เนี่ยเหรอ โอ๊ย พวกเราหาทางปลดล็อกชั้นใต้ดินกันเถอะ ต้องหากุญแจนะ โอเค มันต้องมีกุญแจอยู่ที่นี่สักที่หนึ่งอะนะ เราดูใต้ลิ้นชักดูเหรอ ไหนอะลิ้นชักอะ แต่ฉันกดอะไรไม่ได้เลยนะลิ้นชักอะทุกคน อ๋อนี่ไงเจอแล้ว บทจะเจอก็เจอจริงๆเนาะ โอเค ฉันเจอแล้ว เปิดประตูก็เถอะ อ่ะ อันนี้วิ่งเองนะเนี่ย โอเค แล้วยังไงต่ออ่ะ อุ้ยเสียงหลอนด้วยนะเนี่ย เอาดีๆ เสียงหลอนด้วยนะ ดูรอบๆแล้วเหมือนจะหาอะไรไม่เจอเลยอะ หากาวเหรอ โอ้โห เอ้ย มีโน้ตอยู่ด้วย โน้ตอยู่ไหนล่ะโน้ตอ่ะ โอ้ยนี่ไง Check behind bookshelf เหรอ โอเค ผลักออกใช่ไหม รู้สึกว่าเหมือนตัวเองเข้ามารอบลึกเหมือนกันนะเนี่ย อืม โอเค อ๋อ มันเป็นข้างล่างอีกอ่ะ แล้วเราจะขึ้นมายังไงอะ ถ้าเราลงไปแล้วอะ หน้าดูซีดมากเลยนะเนี่ย เจอผี โอเค เราต้องลงไปในหลุมนะ โอ๊ย เอ้า ทำไมมันลงมาแล้วมันเป็น แบบนี้ล่ะ โอ๊ย ฉันรู้สึกว่าฉันเหนื่อยจริงๆเลย ฉันต้องการนอน ใครสักคนพูดนะคะ ไม่ใช่แม่นะคะ ใครสักคนพูดไม่รู้ นั่นใครอะ โซ่เหรอ คุณทำอะไรกับโซ่ เข้ามาในความมืดสิ ฉันจะทำให้คุณเห็นเอง จะออกไปได้ไงเนี่ย มันกั้นสี่ทางเลยเนี่ย โอ๊ย ฉันต้อง ทำให้กรงตีแก้วนี้มันแตกก่อน โอเค อ๋อ เรามีอาวุธอยู่ อ้าว แต่มันไม่แตกกะดิทุกคน อ๋อ เริ่มแตกแล้วนะ อ๋อ ปกติมันมาหลายคนเนาะ เออ อันนี้เรามาคนเดียวเนาะ โอเค มันต้องใช้เวลานิดนึง เข้าใจแล้ว โอเค รีบเดินไปเถอะ อุ้ย ตายแล้ว เหมือนจะมีเตียงนอนด้วย สัตว์ประหลาดเล่นอะไรกับเราก็ไม่รู้ เราไม่มีทางเลือกอะ เราจะต้องข้ามไป โอเค เดี๋ยวเตรียมปุ่มโดดก่อน อึ๊บ ถ้าเราหล่นลงไปนี่เราขิดเลยนะเนี่ย เอาดีๆ เออ อ้าว มันก็ต้องตายดิ มันโดดไม่ขึ้นนะทุกคน ชีวิตใหม่ให้หน่อยได้ไหม โอ้ย เราไปต่อไม่ได้ เราขีดไปแล้วอะ โอเค ไม่เป็นไรนะคะ อย่างน้อยก็เข้ามาลึกนิดนึงเนาะ เอาไว้ถ้า ใครอยากเล่นกับแม่ก็เข้ามานะคะ ช่วงสตรีมเนาะ โอเค เราไม่มีทางเลือก เดี๋ยวรอดูก่อนว่ามันจะยังไงต่อ เรา เราขีดคนเดียวนะคะ โอเค เราไม่สามารถย้อนกลับไปได้แล้ว มันต้องใช้ Robux นะคะ ก็ประมาณนี้สนุกอยู่นะ สตอรี่ดีนะเนี่ย ว่าแล้วทำไมคนถึงเล่นเยอะมากๆเลย ดูสิ โอเค เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ให้ด้วยเด้อ